สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับมีเรื่องเล่าตัวเลขมาสู่พี่น้อง FC ครับไม่ใช่เลขคำนวณเด้อครับพี่น้องเป็นเลขฝันครับ ก็ยังจำกันได้ครับพี่น้องเนาะเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขฝันของพ่อไพบูลย์ครับ ช่วงหนึ่งเพิ่นฝันแม่นมากเด้อครับพี่น้องเขาติดติดกัน3งวดก็มีครับพี่น้องเนาะครับระยะหลังนี่ก็จะมีเฉียดไปแน่ เขาตัวเด่นตัวเดียวแน่สิครับพี่น้องครับผมครับเลขฝันเพิ่น ครับเอาจังใดก็ลองไปรับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะกับ เลขความฝันพ่อไพบูลย์ครับผมเพื่อว่างวดนี้ ครับใกล้เข้าปีใหม่แล้วครับพี่น้องเพื่อได้โชว์ได้ลาภไปนำกันกับพ่อไพบูลย์เพิ่นว่า ฝันย้ำๆ 2-3 รอบเป็นเรื่องเดิมๆครับพี่น้องเนาะก็เลยอยากจะให้พี่น้องซี่ไป รับชมรับฟังนำกันกับเก่ามาเชียร์เนี่ยแหละครับผมครับเพิ่นฝันแบบใดครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไพบูลย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับเก่ามาเชียร์ครับผม
เอาพ่อ ก็ลองเบิ่งอีกสักงวดดูพ่อเลขฝันนี่ครับผม
ครับ
เป็นจังไดครับพ่อ ครับ งวดวันที่1 ธันวานี่ครับผม ครับเห็นพอเกินมาว่าฝันย่ำซ้ำๆบ่พ่อ
แม่นย่ำ ฝันบ่ยาวดอกย่ำอันของเก่ามา 2-3 คืนแล้วแหม
โอ้ครับผม
ถ้าเพิ่นให้โชคใกล้ปีใหม่เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ครับพ่อ
นั่นล่ะไอ้ FC ของพ่อไพบูลย์ถือจังหวัดเนี่ยก็ไข่เลขฝันเนี่ย
ครับ ช่วงหนึ่งกับโอ้ฝันแม่นครับเนาะพ่อ
แม่นครับ
ฝันย่ำใดกับเขาย่ำนั้นเลยครับผม
แม่นครับผม
ครับ มาหน้าที่พ่องวดมื้อนี้
ครับอยู่หน้าถ้ารถอยู่หน้าเดี๋ยวหลานเก่ารถมาเกี่ยวให้ครับ
โอ้เป็นรถหลานบ่พ่อ
แม่นครับรถหลานครับ
ครับ แต่ว่า
มันมาเพิ่นก็ลงให้เลย
ครับผม เอา ไปฟังนำกันครับพี่น้องเลข ความฝันพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับก็ FC พ่อไพบูลย์เด้อฟังนะครับเด้อฝัน ฝันคือพ่อไพบูลย์คือฝันบ่ยาวคือหมู่ดอกครับฝันสั้นๆแต่ว่าสามคืนติดต่อกันฝันลักษณะเดียวกันครับ
ครับ
คือฝันว่า ฝันต่อหางเลขเลยครับผมคืนแรก มีแม่ยิ่งแม่ยิ่งประมาณอายุ20ขึ้นนี่ละ
ครับพ่อครับ
อุ้มเด็กน้อยมาให้แหม อุ้มเด็กน้อยมาให้เด็กน้อยผู้ชายดอกน่าฮักน่าฮัก อุ้มมาให้เอามาให้ พอไพบูลย์ว่าเอามาให้เฮ็ดหยังมัน เอามาให้เอาโลดเอามาให้ซื่อๆนี่ล่ะ
ครับ
แม่ยิ่งคนนั้นเว้า นี่ก็แวบเดียวก็ฝันซ้ำนี่ล่ะ
พ่อก็อุ้มเอาเลยบ่ครับ
ก็อุ้มเอารับนำเพิ่นอยู่ มันนี่ก็ สองสามมื้อมาอีกมาฝันอีก
ครับ
คือแม่ยิ่งคนเก่านี่ล่ะลักษณะเก่าแล้วก็ไอ้ อายุพอๆกันนี่ล่ะใส่เสื้อลายเก่าๆ
ครับผม
เอาเด็กน้อยมาให้อีกแหม
เอา มันคนละคน
แม่น เอาเด็กน้อยมาให้อีก ลักษณะเดียวกันกับต่อหางเลขเลยเก้ามาเชียร์
อันเด็กน้อยนี่ วัยเดียวกันเลยบ่พ่อ
วัยเดียวกันเลยซ้ำกัน
ผู้ชายผู้หญิงพ่อ
ผู้ชายครับผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชายคือกัน
ครับ
เอามาให้คือเก่า พ่อก็รับไว้อีกบ่
รับไว้คือเก่าครับคืนที่สามกับมื้อคืนนี่ล่ะ
<laughs> ครับผม
เช้าวันเสาร์นี่ล่ะ
ครับ
วันตี 3
ครับ
พ่อว่าแม่ยิ่งคนเก่าหั่นล่ะลักษณะเก่าเสื้อลายคือเก่าๆเด็กน้อยมาให้อีกเนี่ย
เอ้า
สามคืนติดต่อกันแม่อันเก้ามาเชียร์พ่อก็งงอยู่งวด
โอ้ สิเป็นโชคเป็นลาภตัวใดน้อบัดนี้เนาะ
นี่ล่ะกัน ไอ้ FC ของพ่อไพบูลย์ตีเอาเด้อตีเบิ่งแต่ว่าแล้วพ่อไพบูลย์สิตีให้
ครับผม
บ่กี่ชุดหรอกครับ เด็กน้อยเนาะเก้ามาเชียร์หนึ่งหนึ่งเด้อ 100%
ครับพ่อ
แต่ว่าไอ้ พ่อว่ามันสิเป็นเลขบนบ่ หนึ่งเนี่ย
หนึ่งนี่คืออยู่พ่อ
พ่อมั่นใจเลขบนเด้อหนึ่ง
ครับ
คือ เก้ามาเชียร์ลงเลยครับ คือ 14 ตัวเดียวครับ
14 ตัวเดียว
ก็แม่ยิ่งที่เห็นเอามาให้นะพ่อตีเป็นสี่เด้ เด็กน้อยตีเป็นหนึ่งเด้
ครับ
นี่ล่ะ 14ตัวเดียว
14ตัวเดียว
แม่นหนึ่งนี่100%เลยคันฝันลักษณะนี่เก้ามาเชียร์
ครับ
หนึ่งอยู่ข้างบนพ่อมั่นใจข้างบนเด้อนี่
ครับผม
คือเลขฝันนี่นี่ล่ะ
เน้นบน
ก็มาเชียร์ลงสามโตให้น้ำแน่คือ514
514
ครับผม514
สามตัว514เน้นบนนะครับผม กันลางน้ำเน้นบน เลขฝัน ครับ
ครับก็ขอฝากอีกชุดหนึ่ง
ครับ
เรามาเชียร์ขอฝากอีกชุดหนึ่งนะครับเด้อ
ครับพ่อ
คือ12นี่ล่ะ
12ตัวเก่า
แมนแมนครับเพราะว่า
ครับผม
ไม่ยิ่งเที่ยวลูกเอาเด็กน้อยมาให้นะ
ครับ
ใส่เสียเก่าๆแหม พ่อว่า เอาอีกจักชุดหนึ่งสามตัวคือ512เด้อ
ครับพ่อ
เลขสองตัวมีสองจุดมี12กับ14
ครับ
เลขสามตัวกะ514กับ512 กะ
ครับพ่อ
มีตัวนี้ก็มาเชื่อเลขฝัน
ที่ซอยกันก็พอได้ครับผม เด็กหน่อยหนึ่งผู้หญิงสี่ครับผม ครับ เอา นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เลขพ่อไพบูลย์สามคืนติดเลยเนาะพ่อ
แมนครับฝันลักษณะเดียวกันเลยครับผม
ถ้าแม่นมือแรงมากอีกก็จะเป็นสี่คืน
<laughs> หนักเลยล่ะ1 ปี
<laughs> ถ้าเพิ่นมางวดนะว่าถ้าเพิ่นมาอีกถามเลขนำมือพ่อ
ครับ
ครับโอ้มาสามคืนติดกันเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะก็ลองเบิ่งพอตีให้14กัน12ไว้ตัวหนึ่งครับ
แมน
514 512ครับ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้องพ่อก็ฝันแปลกอยู่ ถ้าฝันคืนเดียวนี่จะบ่เท่าไหร่หรอกครับผมนี่ก็ มาสามคืนแล้ว
ครับมาย่ำเลยเก้ามาเชื่อย่ำสองขึ้นสามขึ้นติดต่อกันเลย
ครับ
อาจคันเพิ่นบ่ตัวนี่เพิ่นสิให้เฮามีเงิน กินปีใหม่ก็ได้
แม่นอยู่ครับผม
ใกล้ปีใหม่แล้วเด้เนาะ
ครับ ครับผม ถึงได้เงินนั่นเกี่ยวเขานำนี่ล่ะพ่อ
แม่น
แม่น <laughs> ครับผม เอา ก็มาเชียร์ก็สิรบกวนเวลาเฮ็ดงานพอส่ำนี้เด้อครับผม
ครับไก่เก้ามาเชียร์น้ำแซ่ฟ้ารวยอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่อครับผม ครับ เช่นกันครับ เอาครับพี่น้องครับผม ก็ตามในคลิปครับพี่น้องเนาะพอบอกว่าฝันว่ามีผู้หญิงอุ้มเด็กน้อยมาให้สามคืนติดเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ ฝันเหมือนกันครับผม คล้ายๆกัน สามคืนติดครับ เพิ่นก็เลยตีออกมาเป็นเด็กน้อยนี่นาม 1 ครับผม ผู้หญิงนาม 4 ครับ ก็ 14 ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นเห็นว่า เห็นผู้หญิงใส่เสื้อเก่าๆครับผม เพิ่นย้านเลขตัวเก่ามาออกอีก เพิ่นก็เลยกันไว้ตัวหนึ่งคือ 12 ครับผม ครับ สามตัวพ่อก็ให้ 514 เด้อครับผม ตัวเน้น แล้วก็ 512 ครับผม ตัวกัน นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อว่าพ่อฝันแปลกอยู่ ถ้าคืนเดียวก็อาจจะแล้วไปครับพี่น้องเนาะ นี่มาย้ำทั้งสามคืนครับ เอาท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ